ผมจะพามาทำปืนกระดาษนะครับ มันก็ยิงไม่ได้แต่มันทำดังดังโป้งกับดังแป๊ะนะครับ แบบแรกคือดังแป๊ะเป็นแซนด์วิชหรือสามเหลี่ยมนะครับ มันก็จะดังแป๊ะประมาณนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ อยากทำกันแล้วสิครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาพาทำกันเลย แบบแรกนะครับ คือกระดาษนะครับ ให้คุณ พับ ครึ่งลงมานะครับ แล้วก็รีดให้ละเอียดนะครับ ให้แบบลอยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วพอคุณรีดเสร็จคุณก็เปิดมา แล้วก็ไปพับแล้วก็รีดแบบนี้ให้ละเอียดเหมือนเดิมเลย แบบนี้แล้วคุณก็พลิกด้านอีกด้านหนึ่ง นะครับ ส่วนแบบแล้วก็พับขึ้นมาแบบนี้ นะครับ แล้วคุณก็สังเกตขีดนี่ไหมครับคุณก็พับลงประมาณนี้ก็ได้ครับ พับลงมาเลย แบบนี้ แล้วคุณก็พอได้เป็นสามเหลี่ยมแล้วคุณก็แบบนี้แล้วใช่ไหมครับ คุณก็ลองฟาดนะครับ ผมสอนฟาดนะครับ ให้แนะนำให้คุณฟาดอย่างนี้นะครับ ถ้าอย่างนี้มันก็จะไม่ค่อยดังมากนะครับคุณจับแบบนี้ประมาณ ดังไหมครับ หลายคนเนี่ยผมว่าเขาทำได้นั่นแหละครับ แต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงโอ้ทิ้งดีกว่า แล้วทำใหม่ไม่ใช่ครับ ให้คุณเปิดตรงนี้มาใช่ไหมคุณจะเห็นตรงนี้ใช่ไหมแล้วคุณกดตรงนี้เข้าไปนะครับ แล้วคุณก็ทำใหม่ เหมือนเดิม นะครับอ่ะต่อไปแบบที่สอง แบบดังโป้งหรือดังปั้ง นะ เดี๋ยวทำให้ดูก่อน ก็จะดังแบบนี้ อยากทำกันแล้วสิครับ น่าจะดังมาก นะครับ อ่ะอันนี้น่าจะง่ายสำหรับพวกคุณมากเลยนะครับ วิธีแรกนะครับ แล้วก็พับอีกนึง พับประมาณนี้ก็ได้ครับ พับต่อกันประมาณ4 ครั้ง อันนี้ครั้งที่1นะครับ ครั้งที่2ก็พับต่อมันก็ตา2 3แล้วก็4ครับ ประมาณนี้ใช่ไหมครับ แล้วคุณก็พับขึ้นมานะครับ แล้วผมจะสอนทำนะครับ ให้คุณจับตรงนี้มาครับ แล้วคุณก็ เลื่อนมา แล้วลองฟาดนะครับ ให้จับตรงนี้นะครับแล้วก็ฟาด ดังไหมครับ แล้ว หลายคนเนี่ยทำกลับไม่ได้หรอกโอ้ทิ้งไม่ได้เรื่อง ไม่ใช่นะครับ ถ้าคุณเปิดมาแล้วพับกลับอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็คืออย่างนี้ นะครับ แล้วก็ ดังไหมครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมคลิปผมครับ บ๊ายบายอย่าลืมติดตามคลิปหน้านะครับ ก็จะมี